สวัสดีค่ะ เจ้าแมวนักอ่าน EP 1 วันนี้พาทุกคนไปพบกับหนังสือ 49 Habits นิสัยง่ายๆ ชีวิตโคตรดี ของนายแพทย์นันทพล พงษ์รัตนามานหรือหมอทบ อาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาศัลยศาสตร์หลอดเลือด ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความสนใจในหนังสือเล่มนี้แน่นอนว่าคุณกำลังอยากจะมีชีวิตที่ดีใช่ไหมล่ะคะ คิดถูกแล้วล่ะค่ะ เพราะนี่คือหนังสือที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตเราไปตลอดกาล นี่เป็นหนังสือที่จะช่วยให้เราเนี่ยจัดสรรเวลา 24 ชั่วโมงที่มีได้อย่างคุ้มค่าและชาญฉลาด ด้วยเครื่องมืออันแสนเรียบง่าย นั่นก็คือตัวเราเองค่ะ โดยจุดประสงค์ของหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะชวนเราเนี่ยมาลองตั้งเป้าหมายเล็กๆ ใกล้ตัว ซึ่งเป็นนิสัยง่ายๆ แต่จะพาเราไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น จากทฤษฎี 21 วันอันโด่งดังที่เชื่อว่าถ้าเราลองเปลี่ยนพฤติกรรมแบบเดิมๆ โดยสร้างพฤติกรรมใหม่ ติดต่อกันเป็นเวลา 21 วัน พฤติกรรมเหล่านั้นจะก่อให้เกิดนิสัยใหม่ เพราะสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราแตกต่างไปจากคนอื่นแบบก้าวกระโดด นั่นก็คือนิสัยและกิจวัตรประจำวันของเราตั้งแต่ตื่นเช้าจนถึงเข้านอนนั่นเอง บทเรียนที่ 1 เริ่มต้นวัน ฉันต้องสำเร็จ การเริ่มต้นวันที่ดีคือการเริ่มต้นวันด้วยความสำเร็จ แล้วมันหมายความว่ายังไงกันล่ะ มันก็หมายความว่าให้เราเนี่ยวางแผนสิ่งที่จะทำในแต่ละวัน พร้อมทั้งจินตนาการว่าเราเนี่ยได้ทำสิ่งนั้นสำเร็จไปแล้วค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ ไม่ใช่แค่วางแผนอย่างเดียวนะคะ แต่เรายังต้องใส่จินตนาการลงไปว่าเราเนี่ยได้ทำสิ่งนั้นสำเร็จแล้วจริงๆ ซึ่งการเริ่มต้นวันด้วยความสำเร็จเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนด้วยกันค่ะ 1. Intention คือให้เราเนี่ยมีความตั้งใจจริงในการที่จะทำสิ่งนั้นๆ 2. Visualize ให้มองเห็นภาพแห่งความสำเร็จนั้นให้ชัดเจนค่ะ ยิ่งชัดเจนเท่าไหร่ความสำเร็จก็ยิ่งชัดเท่านั้น 3. Roadmap คือมีแผนที่ที่จะเดินไปที่จะทำสิ่งนั้นๆให้ชัดเจนค่ะ เช่น ถ้าหากว่าเราเนี่ยตั้งใจที่จะออกกำลังกาย ก็ให้เราจินตนาการเห็นภาพตัวเราเอง ตอนที่ออกกำลังกายสำเร็จแล้ว เสร็จแล้วให้ชัดเจน แล้วก็วางแผนนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราจะออกกำลังกายรูปแบบไหน ออกกำลังกายที่ไหนหรือว่าใส่ชุดอะไรดี ถ้าจะให้ดีเตรียมชุดนั้นไว้เลยค่ะ และคีย์สำคัญก็ยังมีอีก 3 ข้อด้วยกันค่ะ 1. Possible เป็นไปได้ เช่น ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยนะคะ แล้วคิดว่าวันนี้ฉันจะวิ่งสัก10 กิโล ซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างที่จะเป็นไปไม่ได้ เพราะคุณไม่เคยวิ่งมาเลย แต่ถ้าลองเปลี่ยนเป็น ถ้าวันนี้ฉันตั้งใจที่จะออกไปวิ่งสัก 1 กิโล แบบนี้ดูมีความเป็นไปได้สูงมากกว่านะคะ 2. Specific มีความชัดเจนค่ะ เช่น ถ้าเราเนี่ยตั้งเป้าว่าจะออกกำลังกาย ก็กำหนดให้ชัดเลยค่ะว่าจะออกกำลังกายรูปแบบไหน ออกไปเดิน ไปวิ่ง ไปว่ายน้ำ หรือไปเข้าฟิตเนส 3. Most important ต้องมีความสำคัญค่ะ ต้องสำคัญต่อชีวิตของเรา เพราะถ้าหากว่ามันไม่สำคัญเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะทำไปทำไม ทำแล้วได้อะไร เราก็จะไม่อยากทำในที่สุดค่ะ ซึ่งคุณหมอเนี่ยก็ได้แนะนำนะคะว่าในวันหนึ่งเนี่ยให้ทำสำเร็จสัก 3 เรื่องก็พอนะคะ ถือว่าเพียงพอแล้ว เพราะในชีวิตเราเนี่ยมีสิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่ 3 เรื่องด้วยกันค่ะ 1 ก็คือสุขภาพ 2 ความสัมพันธ์ และ 3 การงานค่ะ จะเห็นได้ว่าคุณหมอเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องของสุขภาพมาก่อนทั้งที่หลายๆคนอาจจะแย้งขึ้นมาว่าเราควรจะให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์กับคนรักกับครอบครัวก่อนหรือเปล่า แต่ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าการที่เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีก่อน มันจะสามารถทำเรื่องอื่นๆได้ดีค่ะ ซึ่งพออ่านมาถึงตรงนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเห็นด้วยกับประโยคนี้มากๆเลยค่ะว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยเราควรจะให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งค่ะ เพราะมันคือรากฐานของความสำเร็จของเราในขั้นแรกนั่นเอง ลองคิดดูง่ายๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าวันนี้เราไม่สบายขึ้นมาเรานอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยเราก็ไม่มีเรี่ยวแรงไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำอะไรแล้วใช่ไหมล่ะคะ โดยเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่จะเป็นเครื่องมือในการช่วยคือการทำ to do list ค่ะ เวลาตื่นเช้ามาเนี่ยเราควรจะมีกระดาษอยู่ใกล้ตัวเสมอนะคะ เพื่อที่จะหยิบเอามาทำ to do list ซึ่งวิธีการนี้เนี่ยช่วยให้ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะมากเลยค่ะ ช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายได้มากขึ้น สร้างผลลัพธ์ในชีวิตได้มากขึ้น ซึ่งส่วนตัวเนี่ยก็คิดนะคะว่าการทำ to do list เนี่ยมันคือการเขียนสิ่งที่เราคิดอยู่ในหัว ซึ่งเรามองไม่เห็นเป็นรูปธรรมค่ะ วันหนึ่งเรามีเรื่องที่คิดอยู่ในหัวเนี่ยเยอะมากๆเลย แต่พอเราลองเขียนไอ้ความคิดที่มันอยู่ในหัวออกมาในกระดาษเขียนลงไปในกระดาษ มันจะทำให้เรามองเห็นความคิดนั้นเป็นรูปธรรมมากขึ้นนั่นเองค่ะ โดยเมื่อเราตื่นเช้ามานะคะ ให้เราเขียนสิ่งที่จะทำเนี่ย 3-5 อย่างก็พอนะคะ เป็นอะไรก็ได้ง่ายๆนะคะ เช่น วันนี้เราอยากจะสวดมนต์ไหว้พระ เราอยากจะอ่านหนังสือหรือว่างานค้างหรือว่าออกกำลังกาย แต่ถ้าใครที่ไม่สะดวกเขียนในตอนเช้า เพราะว่าเขียนไม่ทันรีบไปทำงานนะคะ ก็แนะนำให้เขียนไว้ตั้งแต่ก่อนนอนเลยก็ได้ค่ะ แล้วเริ่มต้นวันด้วยการทบทวน to do list ให้จินตนาการเห็นภาพความสำเร็จในทุกข้อที่เราเนี่ยตั้งเป้าไว้ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถเริ่มต้นวันด้วยความสำเร็จ Begin the day with the end in mind เริ่มต้นวันใหม่ด้วยกิจวัตรยามเช้าที่ดีต่อสุขภาพ ทำกิจกรรมดีๆทุกเช้าเพื่อบรรยากาศดีๆทั้งวัน ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึก มีแรงบันดาลใจ ผ่อนคลายหรือเกิดประสิทธิผล You are never too old to set another goal.
Or to dream a new dream ไม่มีคำว่าแก่เกินไปที่จะตั้งเป้าหมายชีวิตที่ยอดเยี่ยมค่ะ และนี่คือหนึ่งในเนื้อหาดีๆ ที่นำมาฝากทุกท่าน แล้วกลับมาพบกันใหม่กับเจ้าแมวนักอ่าน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ